สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั๋งนะครับณัฐยศ สุริยเสนีครับ หัวหน้าสาขาธุรกิจดิจิทัลครับ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตครับ วันนี้นะครับจะมาสอนน้องๆครับเกี่ยวกับการยิงแอด Facebook นะครับ หลายๆคนนะครับเคยทำเพจ Facebook แล้ว เอาของมาขายแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ได้ขายไม่ได้ใช่ไหมครับ และพอเรายิงแอดโฆษณาโดยการกด boost post ก็มีคนติดตามแต่ไม่ซื้อใช่ไหมครับ วิธีการวันนี้นะครับอาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับการยิงแอด Facebook ยิงอย่างไรให้ตรงประเด็น ยิงอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพ ยิงอย่างไรให้เกิดยอดขายได้บ้างนะครับ วิธีการเรามาดูกันเลยครับ ตัวจัดการโฆษณาหน้าตาแบบนี้นะครับ นักศึกษาเข้ามาแล้วเจอหน้าตาแบบนี้คือมาถูกทางนะครับ มาถูกทางที่เป็นตัวจัดการโฆษณา เริ่มยิงเลยครับ เริ่มในการเข้าไปที่คลิกคำว่าแคมเปญนะครับ แล้วคลิกคำว่าสร้างโฆษณาครับ สร้างนะครับ เมื่อสร้างเนี่ยสิ่งแรกที่เราสร้างก็คือสร้างแคมเปญนะครับ แคมเปญคือวัตถุประสงค์ครับ เลือกเอาครับ เอาแบบไหนนะครับ ไม่ว่าเป็นการเรียนรู้ การพิจารณาหรือ conversion นะครับ ตัดตอนเลยครับ เราจะเลือกที่การพิจารณาครับ เราต้องการให้คนพิจารณาโพสต์ คอมเมนต์ หรือกระทู้ของเรา และตัวที่ดีที่สุดและถูกที่สุดในเวลานี้นะครับ คือตัวการมีส่วนร่วมครับ ส่วนที่สองนะครับมาดูกันเลยนะครับ ก็คือการทำชุดโฆษณาครับ ชุดโฆษณาคือตัวกำหนดกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ เพศ อายุ พื้นที่นะครับ และความสนใจพิเศษนะครับ ดูตัวเกณฑ์วัดนะครับว่าเข้าถึงกลุ่มคนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จะเลือกทั้งประเทศไทย ห้าสิบ ล้านคน หมายความว่ามีคนไทยใช้ Facebook อยู่ ห้าสิบ ล้านคน ที่เข้าถึงเราใหญ่เกินไปนะครับ ต้องให้เหลือแค่ หนึ่ง ล้านเท่านั้นนะครับ จำไว้ หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้านนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ มาที่กลุ่มเป้าหมายนะครับ แน่นอนครับหลายๆคนนะครับชอบเลือกทั้งประเทศไทย ซึ่งอาจารย์แนะนำเลยว่ามันกว้างเกินไปนะครับ ควรเอาออกนะครับ เราควรเลือกกลุ่มเป้าหมายว่าอยู่ในส่วนไหน เช่นอยู่กรุงเทพนะครับ เราก็กำหนดไปครับกรุงเทพ เมื่อเราเลือกจุดนี้แล้วเนี่ยครับ Facebook ทำการวงล้อมรอบนะครับพื้นที่ของเรา อายุเนี่ยสูตรสำเร็จเอาไปใช้เลยครับ สิบ ปี มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างคือการตำแหน่งการจัดวาง ซึ่งอันนี้มันขึ้นว่าอัตโนมัติ อาจารย์ไม่แนะนำนะครับ คุณต้องกำหนดเองนะครับ เท่านั้นนะ เพราะเมื่อถ้าเกิดเราดูปุ๊บ คุณจะเจอว่า เฮ้ย ถ้าเราอัตโนมัติมันรวม Instagram ซึ่งในกรณีนี้เราไม่ต้องการให้โฆษณาเราชน Instagram เราต้องการใน Facebook เท่านั้น ก็ติ๊กเฉพาะ Facebook นะครับ เอาทุกอย่างออก เอาแค่ Facebook อย่างเดียว ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปคือการทำโฆษณานะครับ ตัวตัวโฆษณาและ แน่นอนครับ เมื่อทำตัวโฆษณา เราก็ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วแค่นั้นเองนะครับ หลังจากเลือกโพสต์ที่มีอยู่แล้วเสร็จนะครับ เราก็ต้องเพิ่มปุ่มนะครับ ส่วนสำคัญนะครับ คือมีปุ่มให้ลูกค้ากดด้วยนะครับ ว่าต้องการ action อะไร เช่น ส่งข้อความหาเราได้เลย หรือเลือกซื้อได้เลย หรือสอบถามราคา สิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องกด ได้แนะนำนะครับ เลือกส่งข้อความครับ เขาจะได้ทัก inbox เรามา เสร็จแล้วครับ เพียงแค่นี้กดเผยแพร่จบครับ เราทำ ad เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เอง นะครับสุดท้ายนะครับถ้าน้องๆนะครับอยากยิงโฆษณาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอาจารย์แนะนำครับอย่าได้แต่ดูต้องลงมือทำนะครับลองยิงและเรียนรู้ไปนะครับบนโลกออนไลน์ไม่มีสูตรสำเร็จทุกอย่างต้องเรียนรู้จากตัวเองนะครับแต่เอาทฤษฎีเหล่านี้เป็นตัวตั้งแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับถ้าอยากเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่สาขาธุรกิจดิจิทัลนะครับคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตครับเรายินดีสอนและสอนทุกคนนะครับลงมือปฏิบัติและทำจริงสุดท้ายนี้ถ้าอยากเริ่มเรียน รู้จริงเป็นจริงต้องเรียนที่คณะบริหารธุรกิจครับมหาวิทยาลัยรังสิตครับขอบคุณครับ